กับพันธมิตรเอาละครับเข้ามาในเขตโทษล็อกมาแล้วซัดติดเซฟ ประภาวินแล้วซ้ำเรียบร้อยเลยครับอิกลาสันหรนครับสองประตูต่อศูนย์
ต้องชมตั้งแต่เอสกาเมนเดสนะครับที่ฉวยโอกาสทุ่มเร็ว พันธมิตรเนี่ยเกี่ยวบอลแล้วซัดด้วยซ้ายครับติดเซฟ เนี่ยขวางอยู่แล้วยิงดื้อๆเลยครับ
บอลกลับมาหน้าเขตโทษครับชาววัดหยอดไปแล้วพักอกหาจังหวะยิงไม่ผ่านบล็อกครับ มิเชลลีมาแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห เรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะยิงไกลกลับมาสุดสวยครับอิคลาศ สันหรนครับ
ลูกนี้เนี่ยบล็อกไว้ได้ดีแล้วนะครับแล้ววิ่งเข้ามาซัดไม่จับโอ้โหลูกพุ่งเป็นจรวดเลยครับที่กลาส บินยังไงก็ไม่ถึงอะครับประภาวินศิริกรโส
เมลวินแล้วก็ตูราน
ประจวบเปิดจาวขึ้นมาครับตาอัวตัดเข้าด้านในเต่าตาอัวไปต่อข้างหน้าให้กับอิคลาสอิคลาสจับเข้าซ้ายแล้วได้กดตรงนี้ สองศูนย์ เลยครับโอ้โห สวนมาเป็นหายครับสองประตูต่อศูนย์ครับอิคลาศ สันหลนครับ
ผู้ยิงสองครั้งตรงกรอบสองครั้งเป็นสองประตูเลยครับบอลแรกของอิลาสดีมากๆนะครับ จับแล้ววางเท้าลูกนี้สองลูกเลยครับอิลาส
และที่ต้องชมก็คือตาอัวครับแหม
เพิ่งไปเอาแท็กติกมา
ไม่รู้ไป <laughs> ไม่รู้ไปรับอะไรมาจากโค้ชสะสมครับโอ้ดูครับตัดมาตรงนี้แล้วจ่ายถวายพานและอิคลาสเองก็แต่งบอลแรกดีด้วยนะครับ
บอลแรกสำคัญเนี่ยครับ คือจับปุ๊บแล้ว ยิงได้เลยนะครับอิลาส วางขวาและซ้ายข้างถนัดลอดขาของอามินเกรมเข้าไปมีตัวเลือกทั้งซ้ายและขวานะครับให้ตาอัวได้จ่ายแต่ว่าเลือกมาที่อิลาส
โอ้โหยิง ลอดขาอามินเกรมส์เลยนะครับ นี่ครับลอดเข้าไปเลยสองต่อศูนย์ครับโอ้โห เมืองทองครับโดนบุกสองทีครับเสียสองประตูเลยครับ
ประตูแรกของอิลาสในไทยลีกด้วยนี้ครับ กลางสัปดาห์กับเชีย